ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะขอหยิบยืมการอธิบายการทำงานของระบบประสาทจาก Channel YouTube Crash Course นะคะ ดังภาพที่นักเรียนเห็นที่ครูแปะไว้นี้นะคะ พี่เขาก็ได้สรุปการทำงานของระบบประสาทไว้ว่าดังนี้นะคะ ระบบประสาทหรือว่า nerve system เนี่ยนะคะ ก็จะประกอบด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ central nerve system ชื่อย่อคือ CNS นะคะ หรือภาษาไทยก็คือระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางก็จะประกอบด้วยอวัยวะ 2 อย่างก็คือ brain ก็คือสมอง แล้วก็ spinal cord หรือว่าไขสันหลังนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบประสาทรอบนอกนะคะ ทางด้านขวามือนี้ ระบบประสาทรอบนอกหรือว่า peripheral nerve system นะคะ ชื่อย่อคือ PNS ระบบประสาทรอบนอกก็จะประกอบด้วย cranial nerve นะคะ ตัวย่อคือ CN หรือเส้นประสาทสมอง ต่อมาก็คือ spinal nerve ตัวย่อคือ SN หรือเส้นประสาทไขสันหลัง และสุดท้ายก็คือ ganglion นะคะ หรือปมประสาท ปมประสาทก็คือถ้าเราดูจากภายนอกมันคือส่วนที่ป่องออกของเส้นประสาทนะคะ ซึ่งมักจะเป็นที่อยู่ของตัวเซลล์ประสาทนั่นเอง คราวนี้เรามาดูในแง่ของการทำงานนะคะ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานหน้าที่ไหนในระบบประสาทครูต้องย่อภาพลง ครูต้องย่อภาพลงนะคะ โอเค จากภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ถ้าเป็นระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยจะทำหน้าที่ในการประสานงานเห็นไหมคะ ประสานงานหรือ association คราวนี้มาดูถ้าเป็นระบบประสาทรอบนอก หน้าที่ของมันก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันคือ รับรู้นะคะ sensory กับอีกอันนึงก็คือสั่งการ motor คราวนี้นักเรียนดูที่การทำหน้าที่ในการรับรู้ เวลาที่ระบบประสาทรอบนอกเนี่ยมันรับรู้สิ่งที่มากระตุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพเสียง อุณหภูมิ แรงสัมผัส เหล่านั้นเนี่ยพอมันถูกกระตุ้นแล้วมันก็จะส่งสัญญาณหรือว่าสื่อสารนะคะไปยังระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางก็จะทำหน้าที่ประมวลผล หรือที่เราเรียกว่าประสานงานเนี่ยนะคะ หลังจากที่ประมวลผลเสร็จแล้ว ระบบประสาทส่วนกลางก็จะสื่อสารเห็นไหมคะตามลูกศรสีน้ำตาลอ่อน ก็จะสื่อสารกลับมายังส่วนที่ทำหน้าที่สั่งการของระบบประสาทรอบนอกนะคะ คราวนี้มาดูว่าในส่วนที่ทำหน้าที่สั่งการของระบบประสาทรอบนอกเนี่ยมันยังแยกออกไปเป็นอะไรได้อีก ส่วนที่ทำหน้าที่สั่งการของระบบประสาทรอบนอกนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ก็คือส่วนที่เรียกว่าจะแบ่งออกเป็น 2 ระบบใหญ่ ๆ ก็คือระบบที่เรียกว่า somatic nerve system หรือตัวย่อคือ SNS นะคะ somatic nerve system ก็คือเป็นการสั่งการหรือการตอบสนองนะคะ ในระดับจิตสำนึกก็คือพูดง่าย ๆ ว่าเป็นการตอบสนองในระดับจิตใจ เราสามารถควบคุมได้ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีหน่วยตอบสนองก็คือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายก็คือกล้ามเนื้อโครงล่าง กล้ามเนื้อโครงล่างก็คือกล้ามเนื้อแขนขานิ้วมือลำตัวคอใบหน้านะคะ ที่เราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะให้มันขยับยังไง ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ Autonomic Nerve System หรือว่า ANS นะคะ ระบบนี้เป็นการตอบสนองในระดับจิตใต้สำนึก ระดับจิตใต้สำนึกก็คืออยู่นอกอำนาจจิตใจ เราไม่สามารถกำกับควบคุมได้นะคะ เช่น กล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อเรียบก็คือกล้ามเนื้อของอวัยวะภายใน แล้วก็ต่อมต่างๆนะคะ ต่อมในที่นี้หมายถึงต่อมไร้ท่อที่ทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมน เหล่านั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ว่าโอเค นะคะลำไส้ตอนนี้หยุดดูดซึมน้ำตาลสักทีฉันจะอ้วนเกินไปแล้วอะไรแบบเนี้ยเราควบคุมไม่ได้ถูกไหมคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นการตอบสนองในระดับจิตใต้สำนึกคราวนี้ไอ้การตอบสนองในระดับจิตใต้สำนึกหรือว่า autonomic nerve system เนี่ยมันก็ยังแบ่งออกเป็น2ระบบอีกทีหนึ่งนะคะนั่นก็คือระบบประสาทซิมพาเทติกเห็นไหมคะตัวนี้ sympathetic nerve system ระบบนี้จะทำงานในภาวะที่ร่างกายเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายนะคะที่บังคับให้เราทำอยู่2อย่างคือไม่สู้ก็หนีนะคะซึ่งถ้านึกกับถ้าจินตนาการถึงสัตว์ป่านะคะอันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับการตอบสนองในภาวะที่เขาเจอผู้ล่าหรือเขาเจอเหยื่อหรือเขาเจอคู่แข่งนั่นเองนะคะแต่สำหรับมนุษย์เนี่ยนะคะระบบนี้เนี่ยมันจะทำงานในภาวะที่เราเจออะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดโมโหนั่นเองต่อมาค่ะอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบย่อยของ Autonomic Nerve System เนี่ยนะคะก็คือระบบ Parasympathetic ชื่อคล้ายกันอันแรกคือ Sympathetic ไม่สู้ก็หนีนะคะอีกอันนึงคือ Parasympathetic อันนี้จะทำงานตรงกันข้ามนะคะกับ Sympathetic ก็คือมันจะทำงานในภาวะที่เราผ่อนคลายในภาวะที่เราค่อนข้างที่จะปกติหรือว่าโน้มเอียงไปทางด้านของการมีความสุขนะคะแต่ไม่ใช่แบบคลึกครื้นตื่นเต้นนะคะแต่จะเป็นแบบเหมือนกับชิลๆนั่นเองนี่ก็คือภาพรวมของการทำงานของระบบประสาทนั่นเองกลับมาค่ะส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในคลิปต่อไปก็คือว่าเราจะมาคุยกันว่าระบบประสาทเนี่ยนะคะที่มันแบ่งออกเป็นหน้าที่ต่างๆเนี่ยคือรับรู้ประสานงานสั่งการมันสื่อสารกันอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ